ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
เอ้ย เอ้ยแมวเหรอ เอ้ยเจ้าแมว กินปลาไหม อ้าวแมวหาย อุ้ย เฮ้ยตกใจหมดเจ้าแมว เอ้ยเจ้าเหมียวอะไรวะ อุ้ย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 เจ้าเหมียว เออขอ ตายแน่เลยอะว้า โอ้ยอูเกือบตายเจ้าเหมียว
Já viu rico namorar pobre?
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตามเคยยาฮู ก็คือมื้อนี้เนาะเราอยู่ใน map แบบว่า map เก่า map เดิมนั่นแหละทุกคนเป็น map แบบ มีภูเขามีอย่าง map ธรรมดาเลยเออก็อุ้ย น่า ทุกคนฮู้บอนี่มันอย่างเขาเคยผ่านผ่านมาแล้วโอ้โหมันก็คือแบบศูนย์ เอส ซี พี นั่นเองเนาะแล้วเขาจะบ่ไปใกล้เด็ดขาดบ่ซั้นเขาตายแท้ๆก็หวานทำคลิปแบบว่าแกล้งการมาทุกคนทุกคนชอบไหมหรือว่าแบบอยากเปลี่ยนให้หวานแบบไปช่วยการแทนแต่แบบ <laughs> หวานสะใจมากเลยทุกคนแบบว่าได้แกล้งการน่ะเนาะคือแบบการทำกับหวานไปเยอะไงเออก็ถือว่าเจ้ากันละกันแต่ถ้าการทำดีกับหวานนะทุกคนหวานก็จะทำคลิปช่วยละกันนะแต่ว่าตอนนี้ก็ดูๆไปก่อนนี่อะไรอะดำๆอ๋อไอ เอ่อสิงโตหรือควายเอ้ยไม่ใช่สิงโต <laughs> กระทิงหรือควายอะไรสักอย่างนี่แหละหวานไม่อยากแบบตัดไม้สร้างบ้านอะหวานอยากแบบตะลุยหาแบบ เอ่อ สิ่งที่เราแบบไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยเอ้ยเมื่อกี้เหมือนมีได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งตามเลย เอ้ยไม่มีหรอกมั้ง เราอาจจะหลอนเสียงตัวเองก็ได้ หลอนเสียงวิ่งตัวเอง อ๋อนึกว่าไบโอมใหม่ตกใจไม่เห็นมีอะไรเลยอะ มีอะไรน่าสนใจเลย อุ้ย อะไรอะ อะไรตกวะเมื่อกี้ What is the เอ้ยปลาเอ้ยปลาตกมาจากท้องฟ้าเหรอเอ้ยนี่ปลาอีกแล้ว เอ้ยเมื่อกี้เห็นตกตรงหน้าเลยเอ้ยปลาปลา เอ้ยอันนี้ก็ปลา เอ้ย เอ้ยแมวเหรอเอ้ยเจ้าแมวกินปลาไหม เอ้ยเอ้ยแมวกลัวเราทุกคนเราต้องเราต้องย่อง ปึ๊บเราต้องย่อง เหมียวไปไหนแล้ว เราต้องซื้อใจเจ้าแมวทุกคน มาเจ้าแมวเจ้าแมว กินปลาไหม มานี่มานี่ ปลาไหม อ่ะเอาไปฉันให้ตัวหนึ่งฉันขอกินตัวหนึ่งเพราะฉันหิวมาก ตัวสองตัวแล้วกัน <laughs> ตัวเดียวไม่อิ่ม โอ้เจ้าแมวแกชื่ออะไรเนี่ย ทำไมอยู่ตัวเดียวแบบท่ามกลางสัตว์ตัวใหญ่ๆอย่างเนี้ยแกชื่ออะไรเจ้าเหมียวอืมฉันตั้งชื่อแกดีไหมนะแกจะไปเดินทางกับฉันไหมเจ้าเหมียว เฮ้ยมันต้องไปแน่ทุกคน งั้นฉันจะตั้งชื่อแกว่า กาฟิลแล้วกัน ไปกาฟิล เราไปกันดีกว่า ไม่มีอะไรเลยนอกจากภูเขาอะหรือเราจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปดี มันไกลมากเลยอะเจ้าเหมียวฉันโอ้แกกลัวน้ำไหมเนี่ย ถ้ามีเรือคงจะดีสิ โอ้เอ้ยเจ้าอ้าวเอาไม่กลัวน้ำหรอ หรือว่าเข้าใจเข้าใจผิดมาตลอดว่าแมวกลัวน้ำ เฮ้ย เอ้ยอุ้ยเจ้าแมว อุ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ย เอาเจ้าเหมียวมาแล้วเออไป เจ้าเหมียวโอ้แกแกแบบแกมีเรือได้ไงวะหรือว่าแกกินเข้าไปแล้วแกคายออกมาหรือยังไงนั่นเจ้าแมว นี่เป็นไบโอมใหม่เหรอ ไอ้ดินหรืออะไรบล็อกน่าจะเป็นบล็อกแบบสีธรรมดาหรือเปล่ามาเจ้าแมวมาเร็ว มาเร็ว มีไม้ด้วย นี่เอาไว้ตีสัตว์ตีนั่นอุ้ยได้ยินเสียงเหมือนกบเลยเอ้ยกบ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 เอ้ยกบอุ้ยน้องน้องน่ารัก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าแมวอย่ากัดเจ้าแมวอย่ากัด โอ้ โอ้โห ไม่น่ารอดโอ้แมวกินกบแมวกินกบ โอ้ลาก่อนเจ้ากบโอ้โหฉันว่าแกไม่น่ารอดแล้วแหละ นั่นไง เอาไปไหนเจ้าเหมียว เอาเจ้าเหมียวไปไหนละ อ๋ออยู่นี่อ๋อเอ้ยเอ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อเนื้อกบเหรอ อีขากบกับอะไรเนี่ยน่าจะเป็นน้ำเมือกมันหรือเปล่าโอ้มืดแล้วเจ้าเหมียวเราจะไปนอนไหนดีอุ้ยไม่ได้แล้วฉันว่าเราต้องสร้างบ้านแล้วแหละเจ้าเหมียวช่วยกันเราต้องไปสร้างบ้านนะโอ้โหมืดอย่างเร็วเลยโคตรมืดเลยยิ่งเป็นไบโอมนี้ด้วยโอ้โหโคตรมืดเจ้าเหมียวไปไหนมืดมองไม่เห็น เจ้าเหมียว เอาชิบหายแล้วทุกคนเจ้าเหมียวหายเอาเฮ้ยกาฟิลหาย กาฟิล เอาทุกคนชิบหายละ อ้าวแมวหายอุ้ยโอ้ยเฮ้ยตกใจหมดเจ้าแมวเอ้ยเจ้าเหมียวอะไรวะเจ้าเหมียว โอ้กาฟิลไปไหนมาเนี่ยเอ้ยตีทำไม อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยโอ้แต่มี creeper กับแบบ skeleton อยู่ตรงนั้น โอ้เจ้าแมวช่วยทุกคนแมวช่วย โอ้เราโชคดีมากเลยที่มีเจ้าแบบกาฟิลเนี่ย ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ เอ้ยเจ๋งอ่ะมันเหมือนแบบอะไรสักอย่างปราสาทหรืออะไร อุ้ย อะไรเนี่ยเจ้าแมวทำไมแกชอบตีจังฮะ เอาให้ขึ้นไปเหรอ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บเอ้ย นี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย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 เจ้าเหมียวเออขอ ตายแน่เลยอ่ะ เอ้ยเอ้ย โอ้เกือบแล้ว โอ้กินก่อน กินก่อนว้า โอ้ยโอ้เกือบตายเจ้าเหมียว กาฟิลเกือบตาย โอ้หัวใจเดียวหัวใจเดียวหัวใจเดียวเอ้ยแกรู้ได้ไงอ่ะว่ามันจะมีไอเนี่ยเอ้ยเย็ดเชี่ยกาฟิลโคตรฉลาดเลยมีอะไรบ้างวะเนี่ยเอ้ยสกิอ้า มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยแล้วที่นี่มันคือที่ไหนเนี่ย ขอบคุณมากกาฟิลแกต้องช่วยฉันแล้วแหละแกต้องปกป้องชีวิตฉันนี่คืออะไรอ่ะแกรู้ได้ไงว่ามันมีที่นี่โอ้ยโอ้ยมีกล่องด้วย อุ้ยอุ้ยแอปเปิ้ลได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะ มีอุ้ย golem โอ้ดีมี iron golem โอ้ได้ยินเสียงซอมบี้ข้างหูตลอดเลยอ่ะ โอ้ ที่นี่คือที่ไหนวะ โอ้มีดาบด้วย ดีเลยขอขอยืมดาบหน่อยนะ เอาแล้ว อ๋อโอเคได้ละโอ้ทุกคนหวานนึกว่ามันเป็นแบบเป็นหอคอยอะไรปกติสิแต่ดูโอ้โหดูดิ เฮ้ยเจ้าเหมียวเจอได้ไงวะไปเราจะไปที่ไหนกันต่อหรือว่าเราจะอยู่ในบ้านก่อนไหมเจ้าเหมียวแกต้องเลือกแล้ว ถ้าแกจะอยู่ในบ้านให้แกวิ่งเข้าบ้านถ้าแกจะไปสำรวจต่อให้แกวิ่งมาทางนี้ อ่ะโอเคดีมากไปกันเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ผีลอยได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้ากาฟิลตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร อีอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยก็ว่าอยู่อะไรวับวับแวมแวมโอ้ผีลอยได้โคตรน่ากลัวเลยโอ้เจ้าเหมียวมันมืดมากเลย เราจะไปที่ไหนกันต่ออุ้ยมีบ้านมีบ้านเจ้าเหมียว ไปเร็วกาฟิล โอ้โหได้ยินเสียงซอมบี้มาแต่ไกล ได้ยินเสียงซอมบี้มาแต่ไกล โอ้โหแล้วมีอันนี้แบบกั้นไว้ต้องแบบมีซอมบี้เยอะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมีกาฟิล ไม่ไหวเลย กินก่อนแล้วกัน ไปโอเคพร้อมแล้ว โอ้ ดูซิมีกล่องไหม เฮ้ยมีกล่องด้วย ไอเนี่ยมีเหล็ก แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่จำเป็นต้องใช้งั้นเราคราฟรองเท้าดีกว่า <laughs> รองเท้าครับไงอ๋อนี่ไงอ๋อมันออกช้า มา เอาแค่รองเท้าพอ เสื้อไม่ต้อง ไปเจ้าเหมียวพร้อมแล้วไปกาฟิลแก้วหิวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวฉันเอาปลาให้นะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเคียว เฮ้ยเฮ้ย the fuck เฮ้ยอยากลองอ่ะมันจะแรงสักแค่ไหนไอ้นี่แค่เนี่ยมันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียวอยากเจอแบบ monster สักตัวอยากพิสูจน์ความแบบความแข็งแกร่ง เฮ้ยนี่คือหลุมแล้วหลุมศพเหรอหลุมศพแน่ๆดูดู ดูทรงอ่ะโอ้เราอย่าไปยุ่งดีกว่านะทุกคนเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยขอเออขอตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมาจากทางไหน โอ้กาฟิลมันแบบมันมืดมากอะคือมองอะไรไม่เห็นเลย คือแบบมองอะไรไม่เห็นจริงจังเลยคือแบบสายตาก็ไม่ค่อยจะดีแล้วด้วยเฮ้ย เฮ้ยเป็นหัวลำโพง เป็ดหัวลำโพง อุ้ย เฮ้ย เออเอออุ้ยอุ้ยเคี้ยวอย่างแรงเลย เป็ดหัวลำโพงที่แบบบอกว่าตายยากยังแบบยังตายอ่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะเคียวนี่อย่างอย่างเทพเลย เฮ้ย มืดมากเลยเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยเราชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยอุ้ยตัวอะไรขาวๆเฮ้ยกาฟิลมาเร็วเฮ้ยตัวอะไรวะอุ้ยอู้ตกใจตกใจ เพราะว่าอะไรตัวอะไรอุ้ย เฮ้ยยิงอีกแล้วเฮ้ย ซอมบี้เดี๋ยวนี้มันพกปืนเหรอวะคือแบบเลือดมันร้อนอะไรอย่างงี้ไหมใช้ปืนเกินการเลยมาเร็วกาฟิล เฮ้อเคี้ยวใหม่อ่ะทำไมหรอไม่ได้อะไรมาได้ลูกปืน โอ้ นอกจากตัวขาวๆน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง มาเร็วกาฟิล เราจะสยบมันเพื่อปิดฉากการเอาชีวิตรอดอ้า อ้าวทำไมตายง่ายจังวะตายง่ายเกินนัดเดียวจอดอ่ะตายง่ายเกินอุ้ยอุ้ยโอ้ อะเรามีหน้าที่เก็บของให้กาฟิลฆ่าเรามีหน้าที่เก็บของ เฮ้ยตัวนั้นอีกแล้วฆ่ามันฆ่ามันขอลองเคี้ยวก่อน ขอลองเคี้ยวหน่อย ฮึอ้าวฮึอ้าว ฮึอ้า เอ้ยมันทำไมมันตายง่ายจังวะเฮ้ยเช้าแล้วแกจะไปแกมีเจ้าของไหมเนี่ยแกมาแบบมาเที่ยวเล่นกับฉันแกมีเจ้าของไหมเนี่ยฉันไม่อยากจากกับแกเลยอะ งั้นเราไปเที่ยวเล่นกันต่อจนกว่าแบบจนกว่าแกอยากจะกลับแล้วกันนะไปเที่ยวแกเป็นคู่ขาที่ดีมากเลยกาฟิล มีมีนกด้วย เอ้ยมีนกแก้วสองตัวเลยน่ารัก เอ้ยอยากเลี้ยงอ่ะเราต้องทำยังไงอะกาฟิล เฮ้ยโอ้โห โอ้แกไปหาจากไหนเนี่ย เราต้องให้อย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยเรียบร้อย ไอ้เต้าน้อง โอ้ทำไมไอ้เต้าน้องกินเยอะจังอะ กว่ากว่าจะเชื่องแบบกินเยอะมากเลย ไหนดูซิมันจะเกาะบ่าหรือไหมทุกคน ไอ้เต้าน้องไม่เกาะ ต้องทำยังไงไอ้เต้าน้องอ้า ไอ้เต้าน้องเกาะแล้วไอ้เต้าน้อง ไปกาฟิลเราไปดีกว่า เดี๋ยวฉันจะเอาปลาให้ค่าแบบที่แกแบบว่าเอาซีดให้ฉันเอาไป ไปกินซะ อืมไปเราไปเที่ยวไปต่อกันดีกว่ามาเร็วไอ้เจ้านกไอ้เจ้าน้องสองตัว อันนี้แมวชื่อกาฟิลแล้วนกจะชื่อกาอะไรดีวะ เอ่อ กาฟิลกับ กาก้า แล้วก็กาเก้ใช่กาก้ากับกาเก้เย่ทำไมตั้งชื่อง่ายจังวะถ้าน้องๆอยากให้นกพี่ชื่ออะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะเผื่อพี่จะได้เอาไปตั้งแบบกาก้ากาเก้มันดูแบบแปลกๆอะไรเงี้ยในกาฟิลแกอยากไปไหนต่อไหม อุ๊ย อะไร แกจะไปแล้วหรอ เออกาฟิลเราเจอกันใหม่นะ เรามาเป็นคู่ขากันใหม่ เออทุกคน กาฟิลไปแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่กาก้ากับกาเก้แล้วแหละ ไอ้ไอ้ไอ้เต้าน้องขึ้นมาบนบ่าหน่อย พี่จะแบบว่าจะทำคลิปปิดจะปิดคลิปแล้ว ไอ้เต้าน้องมา เออดีมาก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้หวานด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมแบบว่าคอมเมนต์ตั้งชื่อนกให้พี่ด้วยนะ ถ้าคลิปต่อไปนะคะ อยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย เอ้ย กาฟิล โอ้ งั้นขอเจ็บ เอ้ย งั้นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย